สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ วันที่สองนะครับของบ่อที่เจ็ด วันนี้มีเซอร์ไพรส์ครับมีเซอร์ไพรส์ แต่ <laughs> จำได้ไหมว่าใครนี่ <laughs> เจอปัญหาแล้วครับท่านสารวัตร แม่มันนี่เป็นสิ มันเกิดอะไรขึ้นท่าน ได้เอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งแล้วครับ เอ๊ะน้ำ น้ำบักหลายเลย
ตักอันนี้ไปยางก็ได้เลยนี่
ฮะ
ตักผู้หญิงบ้านยาง
เอามึงกะยะตักเอาเลิกติล่ะ ตักเอาหนานไปตัวคุณ
แล้วตัวมันได้ยอกได้บัด
ใช่
แต่พ่อมาเบิดมันเอาอยู่ว่าไรเนี่ยมัน
เดี๋ยว ท่านสารวัตรตอนนี้กำลังเจอปัญหานะครับ ว่าตรงนี้เข้ามาเหยียบไม่ได้นะครับถ้าเอา ถ้าเอาขี้ตมมา น้ำออกแห้งครับ เดี๋ยวแก้ปัญหา ช่วยสารวัตรก่อนครับ เลือบเอาขี้ดินหนามัน เอาเอาดินแห้งไว้ซื้อนี่แล้วก็ดินเปียก เข้าไปทางใน ย่ำนั่นก็ สุกดินเปียกออกไป อ่าเข้าใจปะ ใส่วิธีการ
ต้องระดับ ต้องเทียบกัน
หืม สมมติมึงตัก มึงตักมานี่ตักหนามัน มากองไว้ใกล้ก่อนมา ดินเปียกกับซัวปุ๊บเอาฟากไปอีก ตักใดมันเปียกกับฟากไป
ว่าอยู่มันได้บ่งาม
ฮะ
รถมันมันได้
ขึ้นดินแห้งได้แน่นอน
โอ้ตายจะได้หมด
<laughs>
ได้จังเลย ขอโทษ
ผู้สาวอยากมาลองขับรถครับมื้อนี้
ใหม่ๆเลย
ได้อยู่ดอก
เออประกาศจับดอกรถใหม่
ฮะ
ประกาศจับดอกรถใหม่
เอาเป็นหยังคือบ่กล้าจับ
ไปทางยางลงสระ
โอ้ยอย่าไปยับตัวยางมันแม่นล่ะเนาะ โอ้ยเนาะ อันนี้ได้แล้วแม่นบ่นี่ เพิ่นยังไงอยากให้ขยับลงไปอีกอยู่พุ่น
คู่ ไหลออกเบิด
อันนี้ยางมาเหยียบลองมึงแล้วแม่นบ่ได้อยู่แม่นบ่ เพิ่นตั้งเคียงแต่โดนไว้นี่
ตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นเนาะ
ฮะ
ตั้งหกโมงเช้าพุ่นเนาะ
บ่บกเลยบ่ เมื่อตะกี้มันพุ่นบ่ห้อยกันน้ำโอ้บกอยู่คันว่าซั่น บกอยู่ อ้าวคุณลองดูสิ เอานี้ขึ้นก่อนนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยอ่า
ห้ามห้ามจับอันนี้
ใช่ใช่ก็อย่าไปจับมันสิ เออ อืม
โอ้ของไหมของไหม
ฮะ <laughs>
ได้
ต้องเฮ็ดวิธีที่กูว่าเท่านั้นล่ะมันสิได้
ยังมันบ่ได้อย่างนี้ความหมายเนี่ย
ฮะ
ยังขึ้นบ่ได้ยัง
ขึ้นดินบ่ได้โหขึ้นเนี่ย ได้ได้ เอาแตะหนามันมาตัว ว่าแต่ว่าแต่มึงเคลียร์ไอ้ขี้ตมมันออกไปทางนอกอย่าเอาหนามันมาใส่หม้องมึงสิเหยียบ เอาแตะหนามันมา คัดหนามันมา ว่าง ส่วนขี้ตมเอา ออกไปไกลๆ ออกจากนี้ห้อยนั่นมึง บัดยามมึงไปย่างมา ย่างมาแล้วก็จิ้มออกไป เดี๋ยวนี้มันมึงยืนซื่อนี่แล้วมันมันเดเด ฟาดไปบ่ฮอดมันบ่
ว่า พอดีจุดขอบปากขาพอดี
เออ งานแต่ละหม้องแต่ละพื้นที่นี่โอ้ย ใส่ทั้งศาสตร์และศิลป์ใส่ทั้ง <laughs> สุอย่างสุแนวว่ะ ใส่ทั้งสมองว่ะ <laughs> หมดสุแนวพี่น้องตัวสิเฮ็ดได้นี่
ว่าอยู่มาแล้ว
เออ สุดยอดครับ
เนี่ย
ฮะ เป็นจังได
ของไม่ของไม่
เอาเอาผ้าปิดจมูกลงดูคนบ่รู้ว่าเป็นไผ
ว่า
ดึงผ้าลงนิดนึงสิ
ไม่ดึง
คุณอยู่คนเดียวนะคุณ ตอนนี้คุณอยู่คนเดียวนะ
ฮะ
คุณอยู่คนเดียว
ไม่
เขาอยากเห็นหน้าสาวตันนานแล้วเนี่ย
ทำไมไม่เอา
<laughs> เออเอานั่นขึ้นก่อน เอานั้นลงก่อนเออเออเอาลงเออ เวลาที่เราโดน control มันจะได้ไม่
ขอสมัคร ขอสมัครเป็นลูกน้องในเด้อตกงานอยู่
เออคือว่าจึก
รถใจอยู่อั่น ปวดอ้าว ไอ้ต้ม
คือว่าจึกจึกร่องมึงหรอบ่
จึกจึกขั้นใด
จึกร่องมึงหรอบ่
จึกจังได
ไปไปลองดู เอาเอาหนาเอาหนามันวันมา วันมาใส่ มามาคุณมาพี่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้ยพูดกับข้ามันไป
จำลิฟเลย เอาอย่างมาใส่วะ เราจะเอาหน้าดินนะครับ ลองที่ที่เราจะขุดก่อนนะครับ ว่าประเดี๋ยว สารวัตรเฮ็ดหยังวะ ฮะ โอ้เฮ็ดหยังวะ วางกับดักทักเถอะวะ โอ้ยตายแล้วพี่น้องวะเนี่ย อืด มันเอาขี้ตมมาเฮ็ดเบิ่มตัวนี้ไหม อิหยังวะ <laughs> เอาขี้ตมมาทำเบิ่มท่านสารวัตรอู้ย เละ เละเลย <laughs> เอาขี้ตมมาเฮ็ดเบิ่มมานี่แม่เนาะ เอาใส่เหมือนเดิมแหละครับ เดี๋ยวเราต้องไปเอาวอ โอ้ สุดๆครับงานนี้ เป็นบ่อแรกนะครับที่เราได้ตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ ได้ตั้งเครื่องสูบน้ำครับเป็นบ่อแรกนะครับ ข้างล่างจะเป็นดินเละนะครับข้างบนจะเป็นดินแห้งนะครับผมก็เลยให้สั่งให้สารวัตร เอาดินส่วนที่แห้งนี่ครับรองไว้สำหรับให้ตัวเองเดินนะครับ ดินส่วนที่เปียกนี่ก็เอา ฟาดข้ามหลังไปนะครับ โยนข้ามหลังไป นี่ครับ โยนไป ปล่อยน้ำไหลมาแล้วท่านเอ้ย ปล่อยน้ำเร็วเถอะ นี่เละ ข้างล่างเป็นดินเละ น้ำแห้งอีหลีบ่นี่ไหมคุณ แห้งครับ
ไม่ว่าจะข้างล่าง
แมน มันออก เมื่อวานนี้ฝนตกซ้ำลงมานะครับ เอาน้ำเพิ่นเอาไหลไปใส่เนี่ย กำลังเร่งสูบน้ำออกครับ บ่อที่เจ็ด สาหัสพอสมควรครับบ่อนี้ ทุลักทุเลครับ ทุลักทุเล บอกให้สารวัตรขยายออกไปนะครับ ให้ยืดความยาวออกไปอีกหนึ่งเมตรครับ ขนาดเอาเครื่องสูบน้ำออกไปแล้วนะครับเนี่ย